ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหุ้นดาวโจนส์ของแม่นรินทร์ วันที่ สิบหก ธันวาคม สองห้าหกแปด แนวทางหุ้นดาวโจนส์คืนนี้วิ่งรูด ห้า กับ สี่ เน้น ห้าสี่ สี่ศูนย์ เจาะ ห้าแปด ห้าเก้า สี่สอง สี่หนึ่ง ชุด สาม ตัว เจ็ดหกห้า ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย แม่นรินทร์ บารมีมหาเฮง
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ